ความโหดและร่างที่แท้จริงของฮาบุเท่าที่แม้แต่ลอรุจิเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนซันจิและบอนนี่นั้นกำลังจะได้เผชิญหน้ากับพลเรือโทแล้วอีกหนึ่งการต่อสู้ที่น่าดูที่เรากำลังจะได้รับชมในตอนถัดไปสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการพูดคุยกันก่อนวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง จะมาครับอ่ะเราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวประเด็นต่างๆนะที่เกิดขึ้นในตอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะก็นับว่ามีเรื่องราวมีประเด็นยิบย่อยให้เราต้องพูดกันพอสมควรเลยครับพูดถึงเรื่องฮาคิของฮาบุเท่าก่อนเลยครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ยังไม่ถึงกับรู้โดยแน่ชัดนะครับว่าฮาคิของฮาบุเท่าเนี่ยมันโหดหรือว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนอะนะก็เนื่องด้วยฮาบุเท่าเนี่ยในตอนที่ปรากฏตัวออกมาครับก็จะมีการใช้ร่างปีศาจซะเป็นส่วนใหญ่ครับมีการใช้พลังพิเศษซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะเรายังไม่ถึงกับขั้นเห็นฉากการใช้ฮาคิเกราะโจมตีแบบเน้นๆแบบโหดๆให้เราเห็นนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับจากตอนล่าสุดเนี่ยมันก็พอคาดการณ์ได้ครับว่าฮาคิของห้าผู้เฒ่านั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆแน่นอนครับสังเกตได้จากปฏิกิริยาของจินเบครับจินเบที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นร่างปีศาจของเซนต์มาคัสมาร์จินเบเองก็มีท่าทีตกใจเหมือนกันครับหลังจากที่สัมผัสและรับรู้ได้ถึงสุดยอดพลังฮาคิของเซนต์มาคัสมาร์นะจินเบยังยอมรับเลยครับว่าฮาคิของปีศาจที่อยู่บนท้องฟ้านั้นเนี่ยมันช่างแข็งแกร่งมันช่างรุนแรงเหลือเกินครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบคล้ายๆประกายสายฟ้าสีดำนิดๆหน่อยๆด้วยครับที่มันแผ่ออร่าออกมาจากร่างกายของเซนต์มาคัสมาร์เขาอะนะเรียกได้ว่าประจุฮาคินั้นแข็งแกร่งรุนแรงมากๆครับฮาคิทั้งห้าคนนั้นคงแข็งแกร่งประมาณนึงอยู่แล้วครับแต่คราวนี้ครับถ้ามองลงไปในรายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องรอเฉลยเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกทีครับว่าในบรรดาทั้งห้าคนนี้ใครเชี่ยวชาญฮาคิด้านไหนเป็นพิเศษกันบ้างครับคืออย่างกลุ่มหมวกฟางเองเนี่ยใช้ฮาคิกันได้หลายคนใช่ไหมครับแต่มันก็ยังมีการระบุว่าตัวลูฟี่เนี่ยเชี่ยวชาญฮาคิราชันเป็นพิเศษตัวโซโลเชี่ยวชาญฮาคิกรอบเป็นพิเศษตัวซันจินั้นเชี่ยวชาญฮาคิสังเกตเป็นพิเศษครับซึ่งผมมองว่าในกรณีของห้าผู้เฒ่าเนี่ยแต่ละคนนั้นก็จะมีสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญและก็ถนัดแตกต่างกันไปด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปรอดูรอเฉลยอีกทีครับว่าในบรรดาห้าคนนี้เนี่ยฮาคิด้านที่ถนัดของพวกเขาเนี่ยครับใครจะถนัดด้านไหนอะไรกันบ้างนะสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์น่าตกใจมากๆเลยคือหนึ่งในห้าผู้เฒ่าตอนนี้มีการใช้ฮาคิราชันออกมาให้เราได้เห็นครับเป็นการคำรามที่มีการประจุฮาคิราชันเข้าไปครับแล้วแบบโคตรรุนแรงครับการปล่อยฮาคิราชันของเซนต์ท็อปแมนวอลคิลี่ก็มีรัศมีที่กว้างไกลมากๆครับทหารเรือที่อยู่รอบนอกเกาะเอเฮดเนี่ยบางคนก็ถึงกับขั้นหมดสติไปก็มีครับฮาคิราชันนี่คือโคตรจะตึงครับคือต้องบอกว่าเรื่องฮาคิราชันกับห้าผู้เฒ่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่มีใครพูดถึงก่อนหน้านี้เสียด้วยซ้ำไปครับคือเนื่องด้วยเป็นคนจากฟากฝั่งรัฐบาลโลกใช่ไหมครับแล้วคนจากฟากฝั่งรัฐบาลโลกหรือคนที่มาจากฝ่ายกองทัพเรือเนี่ยคนที่มันจะมีฮาคิราชันเป็นอะไรที่แบบมันมีน้อยมากจริงๆครับมันเลยกลายว่าฮาคิราชันกับห้าผู้เฒ่านั้นเนี่ยมันเป็นสเกลพลังที่ใครหลายคนมองข้ามไปได้เลยครับก็ไม่เคยคิดเหมือนกันครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติแห่งราชาอะไรกับเขาด้วยครับพอพูดถึงฮาคิราชันก็ต้องคิดไปใน step ต่อไปครับว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะสามารถใช้ฮาคิขั้นสูงในการโจมตีได้หรือเปล่า ครับคือในตอนล่าสุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็เห็นฉากที่เซนท็อปแมนวลคิรี่เขามีการพุ่งโจมตีด้วยครับแต่เราก็ยังไม่เห็นถึงขั้นที่ว่ามันจะเป็นการโจมตีด้วยฮาคิราชันขั้นสูงอะไรกันสักขนาดนั้นครับมันก็เหมือนกับเป็นการกระแทกเป็นการพุ่งชนที่มีจิตคุกคามที่มีฮาคิครับแต่แล้วครับผมอย่างที่เราเห็นกันว่ามันก็ไม่ได้มีลักษณะของการใช้ฮาคิราชันขั้นสูงแล้วมันก็ยังไม่ถึงกับเป็นการโจมตีที่รุนแรงเวอร์วังอลังการในระดับที่สองคุณลุงคนยักษ์เนี่ยเขาจะป้องกันไม่ได้อะไรกันสักขนาดนั้นนะนะฮาผู้เฒ่านั้นจะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้ไหมเดี๋ยวต้องรอเปิดเผยในภายหลังอีกทีนึงครับแต่นั่นแหละครับผมถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยถ้ามีการยืนยันออกมาภายหลังครับว่าห้าผู้เฒ่านั้นสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้ผมก็คงไม่แปลกใจอยู่ดีครับเพราะแก๊งห้าลุงนี่ก็ดูแล้วเนี่ยมีพลังโกงโกงมี skill โกงโกงกันเยอะเสียเหลือเกินนะในประเด็นต่อมาตรงนี้ก็น่าสนใจครับคือตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าพวกเหล่าบรรดากลุ่มหมวกฟางเนี่ยครับกำลังจะไปยังท้ายเกาะเพื่อที่จะหลบหนีออกจากเกาะเอ็กเฮใช่ไหมครับซึ่งกลับกลายเป็นว่าในจุดท้ายเกาะในจุดที่มีเรือคนยักษ์จอดเทียบท่าอยู่เนี่ยมีพลเรือโทสามคนมาดักรอไว้แล้วครับซึ่งคนที่พบเจอก่อนเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของบอนนี่นั่นเองครับซึ่งนั่นก็แปลว่ามีโอกาสที่กลุ่มบอนนี่เนี่ยกำลังจะได้เผชิญหน้าต่อสู้กับพลเรือโทเหล่านี้นี่เองนะครับอันนี้ก็คือมองเบื้องต้นนะครับว่าพลเรือโทสามคนเนี่ยคงมีฉากต่อสู้ให้เราเห็นอยู่แล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จบแค่พลเรือโทสามคนนี้ก็ได้ครับเพราะมันก็มีโอกาสที่พลเรือโทคนอื่นๆเนี่ยจะตามมาสมทบอีกด้วยเช่นกันนะนะโดยบอนนี่เองเนี่ยครับก็จะอยู่กับคุมะอยู่กับลูกเรือคนยักษ์อยู่กับแอตลาสด้วยครับบอนนี่เองเนี่ยมีทักษะมีความสามารถในการต่อสู้อยู่แล้วนะผมก็คาดว่าบอนนี่กับฝีมือพลโทเนี่ยมันไม่ได้ต่างชั้นอะไรกันอยู่แล้วครับถ้าเป็นการเผชิญหน้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งครับบอนนี่เนี่ยสามารถรับมือกับพลโทได้อยู่แล้วครับส่วนด้านคุมะเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าโคตรโหดโคตรแกร่งครับแต่กับสถานการณ์ปัจจุบันคุมะเองที่ดูแล้วเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับดูแล้วมันไม่ค่อยมีสติสตางอะไรแบบนี้ครับอาจจะต่อสู้เพื่อปกป้องบอนนี่ก็ได้ครับหรืออาจจะแบบยืนเออเออนะครับโดยที่ไม่ทำอะไรก็ได้นะผม สำหรับตัวคุมะนะอ่ะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับคุมะมากก็ได้นะลูกเรือคนยักษ์เนี่ยผมว่าฝีมือก็แข็งแกร่งกันพอสมควรครับอาจจะไม่ถึงขั้นโค่นล้มหรือชนะพลเรือโทได้นะแต่ก็คงจะไม่ได้กากในระดับที่พลาดท่าเสียทีพลเรือโทง่ายๆอ่ะนะส่วนด้านซันจิก็อุ้มเวก้าพังแล้วก็กำลังจะวิ่งไปยังท้ายเกาะเหมือนกันครับและถ้าซันจิได้เจอกับพลเรือโทครับยังไงแล้วเนี่ยตัวซันจิก็คงจะได้เผชิญหน้าต่อสู้กับพลเรือโทด้วยอีกคนนึงเนี่ยแหละครับแล้วก็จะเป็นการที่ซันจิเนี่ยช่วยปกป้องบอนนี่อะไรไปในตัวด้วยเลยครับซึ่งถ้าซันจิมาเผชิญหน้าต่อสู้กับพลเรือโทผมมองว่าสเกลพลังของซันจิณเวลานี้เนี่ยยังไงก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งเหนือชั้นกว่าพลเรือโทอยู่แล้วครับพลเรือโทก็สุดท้ายแล้วคงไม่สามารถต้านทานอยู่นะครับก็คงจะโดนบอนนี่โดนซันจิโดนลูกเรือคนยักษ์นะครับร่วมมือกันเล่นงานและพลเรือโทเหล่านี้เนี่ยก็ต้องได้รับความพ่ายแพ้อะไรกันไปตามระเบียบนี่แหละครับอาจจะมีฉากต่อสู้ฉากเผชิญหน้าเป็นการต่อสู้แบบ fan service ให้เราได้เห็นฉากต่อสู้ให้เราได้เห็น skill การต่อสู้ของคนกลุ่มนี้กันประมาณหนึ่งนั่นเองครับพูดถึงความพ่ายแพ้ของล็อบรุจิครับล่าสุดนี้พ่ายแพ้กับโซโลแล้วแต่ก็เป็นความพ่ายแพ้ที่แบบว่ามีความ act มีความเท่เฟี้ยวฟ้าวประมาณหนึ่งครับคือโดนโซโลฟันนี่คือแบบแผลนี่เป็นสามเส้นกลางอกเลยครับผม สงสัยเนี่ยน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่โดนโซโลฝากแผลเป็นบนร่างกายอีกคนหนึ่งก็เป็นได้ครับถึงแม้ว่าแผลจะใหญ่และแผลจะน่ากลัวมากก็ตามทีครับแต่ล็อบรุจินั้นยังไม่ยอมล้มลงและยังไม่ยอมหมดสติครับโซโลนี่คืออยากจะซ้ำให้มันล่วงให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปครับแต่ก็มีทางจินเบเนี่ยมาห้ามปรามโซโลเอาไว้ครับเพราะจินเบนั้นต้องการที่จะลากตัวโซโลให้ออกจากเกาะเอ็กเฮดนี้ไปให้ได้สักทีหนึ่งครับผมมันเสียเวลากับเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนานเกินไปแล้วนะตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมจินเบแล้วก็น่าบ่นจินเบไปในเวลาเดียวกันครับคือตัวล็อบรุจิเนี่ยมันกำลังจะเหมือนกับไม่ยอมลดลาวาศอกเหมือนกับกำลังจะเดินมาหาทางด้านจินเบมาหาทางด้านโซโลอะไรแบบนี้นะ <laughs> ตัวจินเบเนี่ยมันอยากจะหนีเลยนะครับผมตัวจินเบเนี่ยก็มีการกล่าวขอโทษล็อตรุจิไปแล้วก็ใช้ท่าสับกระเบื้อง ห้าพัน แผ่นในการโจมตีพื้นบริเวณนั้นครับเพื่อให้ควันฟุ้งกระจายและตัวจินเบนั้นจะได้หลบหนีออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นได้ครับตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าบ่นแล้วก็กล่าวชมไปในเวลาเดียวกันเลยคือที่อยากบ่นเลยคือทำไมตัวจินเบเนี่ยมันไม่โจมตีใส่ล็อตรุจิให้มันน็อกเอาท์ให้มันล่วงลงสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยนะครับผมไอ้เจ้าตัวล็อตรุจินี่สร้างปัญหาแล้วก็ปั่นป่วนกลุ่มหมวกฟางมามากแล้วนะครับทั้งอยากจะฆ่าเวก้าพังทั้งเล่นงานสตุซี่ทั้งมีการบอกข้อมูลให้พลเรือเอกคิสรุเนี่ยสามารถบุกลุกล้ำเข้ามาในเกาะเอ็กเฮดได้อะไรแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ตัวจินเบเนี่ยอัดเจ้าล็อบรุจิให้มันนอนกองกับพื้นไปเลยจะดีกว่านะครับส่วนเรื่องที่ต้องกล่าวชมเลยเนี่ยคือด้วยการที่จินเบเนี่ยเขาเป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเลครับอันนี้ก็คาดว่าด้วยการที่จินเบเนี่ยไม่ได้มีเหตุบาดหมางกับล็อบรุจิครับและตัวล็อบรุจินั้นก็บาดเจ็บหนักจากการต่อสู้กับโซโลมาอยู่แล้วตัวจินเบก็เรียกว่าไงใจดีนะครับผมคงไม่อยากจะไปซ้ำล็อบรุจิในสภาพที่มันยับเยินอยู่แล้วนะครับก็เลยมีการกล่าวขอโทษล็อบรุจิแล้วก็เลือกที่จะหนีออกมาโดยที่ไม่ทำลายล็อบรุจิให้บาดเจ็บหนักสาหัสไปกว่าเดิมนั่นเองครับก็สมกับฉายาที่ถูกกล่าวและถูกยกย่องว่าเป็นชายชาตรีแห่งท้องทะเลตามสไตล์จินเบเขานั่นเองนะข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งระหว่างล็อบรุจิกับห้าผู้เฒ่าครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าห้าผู้เฒ่าอย่างเซตมาคัตมาร์นั้นใช้ร่างปีศาจมาปรากฏตัวต่อหน้าล็อบรุจิใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าล็อบรุจิเนี่ยมีท่าทีแบบตกใจแม่งตาแทบจะทะลักออกจากเบ้าเลยครับผม นั่นแปลว่าตัวล็อบรุจิเองเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นร่างปีศาจของห้าผู้เฒ่าร่างนี้เป็นครั้งแรกนั่นแหละครับก็ถือว่าไม่แปลกแล้วก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับคือร่างที่มันน่ากลัวแล้วก็ร่างที่มันโหดแบบนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่านั้นถ้าไม่มีการต่อสู้อย่างจริงจังครับห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็คงไม่ได้มีการเปิดเผยร่างจริงๆแบบนี้ออกมาให้ใครได้เห็นหรอกครับแม้แต่กระทั่ง ซี พี ซีโร่ เองครับที่มีการทำงานใกล้ชิดกับห้าผู้เฒ่าสามารถเข้าถึงตัวห้าผู้เฒ่าได้ก็ตามทีครับก็คงไม่เคยเห็นร่างแบบนี้ของห้าผู้เฒ่ามาก่อนหน้านี้หรอกนะแต่นี่ก็ต้องวงเล็บไว้นะครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งนะตัว ซี พี ซีโร่ เองเนี่ยก็คงจะรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของห้าผู้เฒ่ามาก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยเก่งแข็งแกร่งมีความสามารถในการต่อสู้ได้ครับคือตัว ซี พี ซีโร่ เนี่ยจะมีฮาคิสังเกตใช่ไหมครับพอมีฮาคิสังเกตเนี่ยการรับรู้ฝีมือการรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามนั้นมันสามารถรับรู้ได้ครับเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยยังไงแล้วก็ไม่สามารถปกปิดได้ครับ ยกตัวอย่างในกรณีของโคบี้แล้วก็ไคลอสก็ได้ครับตัวโคบี้เนี่ยเจอไคลอสใช่ไหมครับโคบี้เองก็รับรู้ได้เลยครับว่าโหไคลอสนี่เก่งแข็งแกร่งมากเลยครับถึงแม้ว่าไคลอสเนี่ยจะยังไม่ได้มีฉากต่อสู้หรือว่ายังไม่ได้มีการโชว์ฝีมืออะไรให้โคบี้ได้เห็นเลยก็ตามทีครับแต่นั่นแหละครับผมด้วยการที่โคบี้มีฮาคิสังเกตนะโคบี้ก็จะรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนั่นเองครับเช่นกันครับ ซี พี ศูนย์ ที่มีการพูดคุยกับห้าผู้เฒ่าที่มีการรับคำสั่งโดยตรงจากห้าผู้เฒ่าเนี่ยยังไงแล้วก่อนหน้านี้เขาก็จะได้รับรู้อยู่แล้วครับว่าห้าผู้เฒ่านั้นเก่งแข็งแกร่งนั่นเองครับเพียงแต่ว่าจะไม่รู้ถึงขั้นที่ว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยมีพลังผลปีศาจแบบไหนมีร่างปีศาจที่มันน่าหวาดกลัวกันสักแค่ไหนนั่นเองนะล็อบรุจิมีความอ่อนไหวอะไรกับเขาด้วยครับคือในตอนล่าสุดนี้เนี่ยตัวล็อบรุจินั้นเป็นห่วงเพื่อนของเขาครับผมเป็นห่วงคู่หูของเขาอย่างคาคุนั่นเองครับโดยเขาก็มีการบอกเซนต์มาคัสมาร์นะครับว่าอยากจะให้เซนต์มาคัสมาร์เนี่ยช่วยละเว้นชีวิตคาคุทีครับ อันนี้ก็รู้สึกแบบฮะนิดนึงครับผมตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับที่ลอรุจิเนี่ยเออมีการแบบเป็นห่วงชีวิตคนอื่นอะไรเขาด้วยนะคือย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยแม้แต่กระทั่งเผ่ามังกรฟ้าครับไอตอนที่เผ่ามังกรฟ้าโดนโจมตีโดนทำร้ายเนี่ยเราก็จะเห็นว่าลอรุจิเนี่ยโอ้โหมันมีท่าทีแบบหยามเหยียดเผ่ามังกรฟ้ามากเลยครับไม่ได้มีความเป็นห่วงชีวิตเผ่ามังกรฟ้าอะไรแต่อย่างใดเลยครับถึงแม้ว่ามันจะมีหน้าที่ในการปกป้องเผ่ามังกรฟ้านะ แต่ผมรู้สึกว่าไอตัวลอรุจิเนี่ยเป็นคนที่ใฝ่หาการต่อสู้แล้วก็กระหายการต่อสู้ครับเขาอยู่เคียงข้างเผ่ามังกรฟ้าเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ในการอารักขามังกรฟ้าไปทำร้ายไปเล่นงานคนอื่นอะไรแบบนั้นซะมากกว่าได้เลยครับเรียกได้ว่ามันเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดที่จะเป็นห่วงชีวิตหรืออยากจะ take care ชีวิตของเผ่ามังกรฟ้าจริงๆหรอกนะแต่คราวนี้ครับพอเราได้เห็นว่าเฮ้ยเจ้านี่เนี่ยมันก็มีหัวจิตหัวใจอยู่ประมาณนึงครับว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็เป็นห่วงเพื่อนสนิทมิตรสหายอย่างคาคุนะนั่นแปลว่าคาคุเองก็เป็นคนที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของล็อบรุจิคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าตัวล็อบรุจิเนี่ยจะมีมุมแบบนี้ให้เราได้เห็นนะแล้วถามว่าคาคุจะตายไหมอันนี้ก็ต้องมาดูคำพูดของห้าผู้เฒ่าครับห้าผู้เฒ่าก็มีการบอกครับว่าไอ้เรื่องที่ตัวล็อบรุจิขอมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากครับเพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจนะคนเราเองเนี่ยก็อาจจะมีการเผลอไปเหยียบแมลงจนตายได้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับถ้าดูจากคำพูดของเซนต์มาคัสมาร์ทเนี่ยเซนต์มาคัสมาร์ทเองก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะฆ่าคาคุแต่ก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะช่วยคาคุด้วยเหมือนกันนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรมคาคุนะครับเซนต์มาคัสมาร์ทเองมันก็จะทำตามภารกิจทำตามหน้าที่ที่มันต้องทำนั่นแหละครับหลักๆที่เขาให้ความสำคัญในเวลานี้เลยเนี่ยคือเขานั้นต้องการที่จะหยุดยั้งการเผยแพร่ข้อความของเวก้าพังถ้าคาคุโชคดีไม่โดนลูกหลงของเซนต์มาคัสมาร์ทครับผมคาคุก็จะรอดได้เลยครับก็ถือว่าโชคดีไปนะ แต่ถ้าคาคุซวยครับโดนลูกหลงของเซนต์มาคัสมาร์ครับคาคุก็จะถึงคราวตายนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเป็นความตายของคาคุนี่ก็ไม่แน่ไม่นอนครับผมจะเป็นจะตายก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับแต่ที่ผมก็คาดเดาไว้นะครับว่า มองไปในทิศทางบวกได้แหละครับคือถ้าไม่ได้มีใครที่จะมีเจตนาไปฆ่าหรือไปสังหารคาคุโดยตรงนะอย่างไรแล้วเนี่ยผมมองว่าเปอร์เซ็นต์รอดโอกาสรอดเนี่ยมันสูงมากกว่าเปอร์เซ็นต์ตายและโอกาสตายได้เลยครับเพราะฉะนั้นก็คิดในแง่ดีไว้เบื้องต้นได้ครับว่าตัวคาคุนั้นมีโอกาสรอดมากกว่าตายอะนะเซนมาคัสมาได้พบเจอกับยอร์กและมีการถามยอร์กครับว่าไอห้องที่มันฉายภาพมอนิเตอร์ของเวก้าพังเนี่ยมันคือห้องไหนมันอยู่ที่ไหนครับยอร์กเองก็เรียกว่าพอเจอร่างปีศาจนี่ก็กรี๊ดแตกจ้า <laughs> คือโหร่างปีศาจมันน่ากลัวกันสักขนาดนี้ครับเป็นใครก็ต้องกรี๊ดอยู่แล้วนะแต่นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วถ้ายอร์กรู้ว่าปีศาจยักษ์ใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าเป็นห้าผู้เฒ่าเนี่ยก็คงจะมีการพูดจากันดีๆตกลงแล้วก็ต่อรองกันดีๆนั่นแหละครับและเดี๋ยวตัวเซนต์มาคัสมาร์เองก็จะได้รับข้อมูลนะครับว่าห้องที่ด็อกเตอร์เวก้าพังฉายภาพฉายจอมอนิเตอร์อยู่เนี่ยมันคือห้องไหนครับเพื่อที่เซนต์มาคัสมาร์เนี่ยจะได้ไปทำลายห้องนั้นไปหยุดการเผยแพร่การออกอากาศอะไรแบบนี้ครับตรงนี้ก็คาดเดาว่ายอร์กก็น่าจะได้รับการช่วยเหลือจากเซนต์มาคัสมาร์ไปในตัวครับเราจะเห็นว่าตอนนี้ยอร์กเนี่ยมันโดนพันธนาการอยู่ใช่ไหมครับเซนต์มาคัสมาร์ก็ต้องปลดพันธนาการยอร์กอะไรแบบนี้นะและอาจจะต้องพาตัวยอร์กไปที่ห้องมอนิเตอร์ด้วยละมั้งนะครับพาไปที่ห้องลับห้องนั้นแล้วก็ให้ยอร์กนั้นนะครับช่วยในการทำลายช่วยในการขัดขวางการออกอากาศครับรวมถึงชีวิตของยอร์กเองเนี่ยก็เป็นชีวิตที่สำคัญสำหรับเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าครับเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าเองเนี่ยอยากจะเก็บชีวิตยอร์กไว้ครับเพื่อให้ยอร์กเนี่ยมาสร้าง Mother Flame ให้กับพวกเขาในภายหลังนั่นเองอะนะปิดท้ายก่อนจากกันไปด้วยประเด็นขำๆของลูฟี่ครับข้อสังเกตของลูฟี่ในตอนที่สร้างไม้เบสบอลขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเลขห้าหกใช่ไหมครับซึ่งเลขห้าหกเนี่ยความหมายก็คือขนาดฮัมของลูฟี่นะทุยไม่ใช่ <laughs> ไปแนวเวทะลึ่งแล้วนะ เลขห้าหกเนี่ยมันเป็นเลขประจำตัวของลูฟี่ครับแล้วก็เป็นเลขที่อ่านออกเสียงได้ว่าโกมุครับมันก็เหมือนกับเป็นการสื่อครับว่าตัวลูฟี่เองเนี่ยก็ยังคงคิดว่าพลังผลปีศาจของตัวเองครับเป็นพลังยางยืดเป็นพลังผลปีศาจโกมุโกมุนั่นเองครับลูฟี่เนี่ยก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับผมยังไม่รู้อยู่วันยันค่ำนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพไปตั้งนานนมแล้วอะไรอย่างนี้นะ <laughs> และประเด็นที่มีการโดนแซวๆเนี่ยก็คือการที่ลูฟี่เนี่ยครับหยิบถังทาสีมาทาไม้เบสบอลนะครับจนเปรียบเสมือนเป็นไม้เบสบอลเคลือบฮาคิแล้วก็เอาไม้เบสบอลเคลือบฮาคินี้เนี่ยมาหวดลูกบอลพิษของแซเทิร์นกลับไปนะครับทำให้ลูกบอลพิษเนี่ยไปโจมตีใส่พวกแซเทิร์นที่อยู่บริเวณนั้นไปซะแทนครับมันเป็นพลังที่มีทั้งความฮามีทั้งความหลุดโลกนะครับผมคือประเด็นลูฟี่ไปเอาหมวกมาจากไหนก่อน <laughs> ไปเอาหมวกนักเบสบอลมาจากไหนนะแล้วมึงไปหยิบสีที่ไหนมาทาเนี่ยเออนะผมเป็นไม้เบสบอลเคลือบฮาคีด้วยการทาสีกันซะอย่างนั้นนะคือตรงนี้เนี่ยก็มีคนแซวไปยังชายตาเหี่ยวนะครับว่าเฮ้ยชายตาเหี่ยวดาบนายดำเนี่ยดำเพราะทาสีเหมือนกับลูฟี่อะไรแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับแหมตาเหี่ยวก็ไม่วายโดนแซวอะไรแบบนี้นะแต่ก็เป็นการแซวขำนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรมากนะ หลังจากที่ลูฟี่หวดพิษกลับไปใส่กลุ่มแซตเทิลเนี่ยสุดท้ายแล้วกลุ่มแซตเทิลก็เหมือนกับไม่รับความเสียหายอะไรอยู่ดีครับเราก็จะเห็นว่าทั้งแซตเทิลท็อปแมนเวลคิดี้รวมถึงเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์ครับกำลังค่อยๆฟื้นฟูตัวเองกลับคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งลูฟี่เองก็มีการบ่นๆนะครับว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยมันต้องเป็นอมตะแน่ๆเลยนั่นเองครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์อย่างชัดเจนครับว่าเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์นะจากตอนที่แล้วที่โดนคุณลุงคนยักษ์ตัดคอทิ้งเพื่อช่วยเหลือลูฟี่เนี่ยในตอนนี้ครับเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์ก็กำลังค่อยๆฟื้นฟูตัวเองอยู่ครับเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์นั้นยังไม่ตายนั่นเองนะก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับผมนะการโจมตีแค่นั้นเนี่ยระดับตัวบอสอย่างเซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์หนึ่งในห้าผู้เฒ่าเนี่ยมันคงไม่ตายง่ายๆหรอกครับผมแล้วพลังคือแม่งโคตรโกงนะ คือเรียกว่าเหล่าบรรดาห้าผู้เฒ่าเนี่ยคงมีพลังประมาณนี้ด้วยกันทุกคนเลยก็ว่าได้ครับคือโจมตีกันไปเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยมันก็สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วครับพลังในการฟื้นฟูในการรักษาเยียวยาตัวเองเนี่ยคือโคตรจะโกงเลยล่ะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ